KrusoOnLearn ขอนำเสนอการสร้างสติกเกอร์น่ารักด้วย ChatGPT ง่ายสุดๆ ก่อนอื่นนะคะให้เราไปสร้าง prompt ค่ะ ในที่นี้นะคะจะเป็น prompt คือเปลี่ยนเป็นภาพน่ารักเก้าอารมณ์ความรู้สึกนะคะคือดีใจเสียใจยินดีด้วยโกรธง่วงร้องไห้เศร้าชนะเลิศยกมือไหว้นะคะแล้วก็ให้แสดงข้อความบนหัวเป็นภาษาไทยนะคะสไตล์ Chibi นะคะขนาดภาพเก้าคูณสิบหกนะคะเมื่อเราพิมพ์ prompt เรียบร้อยนะคะก็ให้เราทำการ copy prompt ไว้ค่ะ จากนั้นนะคะให้เข้าไปที่ ChatGPT ค่ะ แล้วก็ส่งข้อความถึง จี พี ที เลยนะคะ กดที่เครื่องหมายบวกค่ะ เพื่อที่จะเพิ่มรูปภาพนะคะ เลือกรูปภาพที่เราต้องการได้เลยค่ะ เมื่อได้รูปภาพที่เราต้องการแล้วก็ generate ได้เลยค่ะ ChatGPT ก็จะทำการ generate ภาพสติกเกอร์ให้เรานะคะ รอสักครู่ค่ะ เป็นอันเรียบร้อยนะคะ เราก็ทำการนำไปใช้งานนะคะ หรือว่าเอาไปแก้ไขต่อใน Canva หรือโปรแกรมอื่นๆได้เลยค่ะ